มาครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมีรถเข้ามานะ ลูกค้ามาขายนี่คันนี้รถบ้านมือเดียวเลยนะครับกับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับผมนะเกียร์ธรรมดานะได้สี่ประตูยกสูงนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลพี่นะรถปีสิบเจ็ดถือว่าใช้งานน้อยมากเลยนี่และตัว E Plus เนี่ยยังมาพร้อมกับตัวที่เป็นไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีให้ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ในโครมเลย นะครับแล้วก็คันนี้จะได้ในตัวของไฟตัดหมอกจากโรงงานมีให้ด้วยนะแล้วเราดูกระจังหน้านะโครเมียมสวยๆเลยพี่ นะรถเพิ่งเข้าใหม่นะยังไม่ได้ล้างไม่ได้ชงไม่ได้ปรับสภาพเลยนี่คือรถเข้าใหม่ของบริษัทออโต้ของเราสวยงามขนาดไหนนะพี่นะดูล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานลักกยาง Bridgestone เลยพี่ นะลักยาง Bridgestone แบบนี้ไปเลยนะแล้วดูซุ้มลงซุ้มล้อใหม่ๆเลย นะครับนี่คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ชงนะครับผมนะโช้คเชิกไม่มีแตกเลยรถสวยๆโครงสร้างดีๆเลยนะกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับที่เปิดประตูแบบโครเมียมนะแล้วพร้อมกับเบ้ามือเปิดโครเมียมสวยๆเลยพี่ นะแล้วดูด้านในนะครับผมนะเปิดเปื้อนนิดนึงนะพี่นะให้อภัยกันหน่อยนะครับเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้าใหม่เลย นะพวงมาลัย multi นะครับผมนะฝั่งซ้ายเลยนะคันนี้เลขไมล์ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล นะครับวิทยุหน้าจอ touch screen มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะแอร์อนาล็อกเกียร์ manual หก speed เลยนะครับผมนะคันนี้ นี่เป็นไงครับสวยๆแบบนี้เลยพี่นะ แล้วก็เบาะผ้านะทรงซีดีทรงสวยๆเลยพี่เบาะผ้าทรงแบบนี้เลย นะแล้วก็เบาะคนขับปรับสูงต่ำได้นะครับเบาะคนขับปรับสูงต่ำได้มีที่พักแขนให้ด้วยนะไม่มีฉีกขาดด้วยนะครับผมนะคันนี้นะ อ่าเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเซลมินทออโต้นะวันนี้ผมมากับรถสี่ประตู ยกสูงเกียร์ manual หก speed เลยนะรถสวยๆรถบ้านมือเดียวเลยคันนี้นะใครตามหารถบ้านอยู่แวะเวียนมาทางนี้ได้เลยนะครับก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับพี่มาที่รายละเอียดด้านหน้ากันเลยนะคันนี้จะได้เป็นในส่วนของตัวไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้ในตัวไฟ daytime นะครบๆเลยนะนี่โลโก้ Hilux ที่ไฟหน้าแบบนี้เลยพี่ นะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็ได้เป็นตัวของไฟตัดหมอกจากโรงงานมาให้กันด้วยนะ นี่กระจังหน้าสวยแบบนี้เลยนะคันนี้ได้เป็นรีโวโฉมแรกนะพี่ นะได้เป็นรีโวโฉมแรกเลยนะครับมาต่อที่ด้านข้างกันนี่ล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนี่เนี่ยเดี๋ยว ชงเดี๋ยวปรับสภาพให้ใหม่สวยแน่นอนพี่คันนี้นะ แล้วดูซุ้มลงซุ้มล้อนี่เป็นไง ใหม่ๆใสๆเลยพี่ขนาดนี้ไม่ได้ชงนะพี่นะรถมันสวยมากนะคันนี้ผมต้องบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมาก จริงๆนะครับผมนะเพราะว่า ไม่บุบ นะรถไม่ยับด้วยนะนี่กระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วยแบบโครเมียมเลย นะแล้วก็ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยพี่ นะแล้วก็มีเบ้ามือเปิดให้ด้วยนะกันเล็บขูดสีแล้วก็กันสาดแท้โตโยต้า นี่กันสาดแท้โตโยต้าแบบนี้เลยพี่ นะรถสวยๆโครงสร้างดีๆโครงสร้างเจ๋งจัดมาให้พี่ ในส่วนของด้านในนะครับผมนะนี่ดูคอนโซลประตูนะครับไม่ซีดนะครับไม่แตกลายงานเลยสีดำสวยๆแบบนี้เลย ที่พักแขนเป็นแบบผ้าสวยๆแบบนี้กันเลยนะพี่นะแล้วมีที่วางกงวางแก้วให้ไฟทับทิมมีให้แบบนี้เลย นะพี่ดูเม็ดองเม็ดอาร์นะครับเรียงแถวให้แบบนี้เลยพี่ นะแล้วก็ยางขอบประตูไม่มีฉีกขาดนะพี่นะยางขอบประตูไม่มีฉีกขาดเลยคันนี้ นะมาส่วนด้านในกัน ด้านในนะครับเบาะผ้าทรงดีๆแบบนี้นะพี่นะเดี๋ยวทำปรับสภาพไปใหม่รับรองว่าแจ่มๆแน่นอนพี่นะแล้วก็ในส่วนนี้ก็อ่ามีที่วางกงวางแก้วให้แบบนี้เลยพี่นะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างกันเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับโครงสร้างสวยๆเจ๋งๆนะเม็ดอาร์คเรียงแถวให้แบบนี้เลย นะเม็ดอาร์คเรียงแถวให้แบบนี้เลยพี่นะสวยมากคันนี้นะสวยมาก นะครับ แล้วก็มีตัวเพจเดิมนะครับเพจเดิมจากโรงงานแบบนี้ให้ด้วยนะนี่แล้วมาดูในส่วนของโครงสร้างนี้กันต่อ เห็นไหมพี่น็อตไม่มีขยับนะพี่น็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้เลย นี่น็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยพี่นะ รถสวยโครงสร้างเกรดเอรถโครงสร้างเดิมๆเลยพี่นะมาต่อ นี่เลยดูห้องโดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้างพี่ นะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับผมนะทรงดีๆแบบนี้เลยนะเป็นคราบเปื้อนหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวทำให้ใหม่ นะครับ นะเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาใหม่นะเอารีบมารีวิวให้กับอัปเดตสต็อกให้กับคุณลูกค้าหรือว่าผู้ชมทุกท่านได้ดูกันนะครับว่ารถเข้าใหม่ของเราสวยแค่ไหนนะ เอาดูที่โครงสร้างกันไปก่อนนะนี่ดูเม็ดอาร์คนะ แจ่มๆแบบนี้เลยพี่นะเม็ดอาร์คเรียงแถวแจ่มๆแบบนี้ก็เลยนะครับผมนะสวยๆไปเลย นะครับนะที่จับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับผมนะประตูประตูไม่มีแตกหักไม่มีฉีก ก็เลยนี่นะตัวที่ว่าแขนนี่เห็นอยู่ในตำแหน่งดีๆหมดเลยนะครับผมนะล็อกเด็กใช้งานได้ปกติเลย นะส่วนนี้ก็น็อตเดิมๆโรงงานเลยพี่นี่ นะครับแจ่มๆเจ๋งๆนะ มาตอนนั้นในส่วนของบันไดชายล่างฝั่งซ้ายกันบ้างพี่เห็นไหมว่า อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหนาแน่นด้วยนะครับหนาแน่นด้วยนะคันนี้นะแล้วก็ในส่วนนี้ก็ ซุ้มล้อหลังซ้ายนะนี่คัสซีดำๆแบบนี้ก็ไปเลยพี่ นะคัสซีดำๆแบบนี้ไปเลยนะกันโคลนก็ไม่ฉีกไม่ขาดไม่แตกไม่หักด้วยพี่ นะล้อแม็กไม่มีร่องรอยการขูดฟุตบาทเลยนะครับผมนะแล้วพวกนี้ก็ยังเป็นหมุดเดิมโรงงานหมดเลยพี่ นะมาชมเหลี่ยมคมสันโดยรวมกันบ้างพี่ นะไม่มีรอยจุ๊บหรือรอยบุบให้เห็นเลยเห็นไหมไม่มีรอยจุ๊บหรือรอยบุบให้เห็นเลยรถสวยๆแบบนี้ก็ไปเลยพี่ ในส่วนของด้านหลังนะครับพี่นะ ได้ในส่วนตัวฝาท้ายที่เป็นเปิดโครเมียมนะครับและยังได้ตัวกล้องมองหลัง built-in จากโรงงานมาให้แบบนี้เลย นะแล้วก็ได้ liner แท้โตโยต้าด้วย นี่ได้ liner แท้โตโยต้าด้วย นะดูเม็ดอาร์คสองอันนี้นี่ยังอยู่แบบนี้เลยพี่นะแล้วก็รถคันนี้ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักเลยนะครับผมนะเห็นไหมว่าไม่มีร่องรอยการบุบเลย liner ไม่มีรอยขุยขาวให้เห็นเลยพี่นี่ดู ความเดิมนะเดิมนะ หน้าเดิมท้ายเดิม หน้าเดิมท้ายเดิมพี่ แต่เรามาดูช่วงล่างกันต่อ นี่เนี่ยช่วงล่างเจ๋งๆกันไปเลยพี่นะรับรองถ้าได้ชงได้ล้างได้ปรับสภาพนี่รับรองว่าแจ่มแน่นอนนะรับรองว่าแจ่มแน่นอน นะดูฝั่งขวากันบ้างนี่ ดีๆแบบนี้เลยนะไม่มีจุ๊บไม่มีบุบไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนเลยพี่นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ คัสซีดำแม่งๆแบบนี้ก็ไปเลยพี่ คัสซีดำๆไปเลยพี่เป็นไง นะน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการไขเลยนะครับ นะสวยงามจริงๆนะคันนี้แล้วได้เกียร์ manual หก speed ด้วยนะครับมันๆเลยพี่ ขับมันๆเลยนะคันนี้นะ นะใครสนใจราคานี้ไปเลย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะผ่อน แปดพัน นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวพี่ นะโดน สวยๆเลยนะตรงประตูประตูเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่ นะเม็ดองเม็ดอาร์เรียงแถวให้แบบนี้เลยนะครับ อ่าเป็นไง เจ๋งสวย สวยจริง สวยมากๆเลยเดี๋ยวไปดูในฝั่งของคนขับกัน นะครับ นี่เป็นไงกระจกไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้เลย นะฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้เลยพี่แล้วก็พวงมาลัย multi ฝั่งซ้ายเลขไมล์ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล นะวิทยุหน้าจอ touch screen นะมีกล้องมองหลังมาให้แอร์อนาล็อกเกียร์ manual หก speed พี่ มีระบบ eco mode power mode ให้ด้วยนะคันนี้นะ นี่ไงแต่แล้วก็เบาะคนขับก็ปรับสูงต่ำได้นะครับปรับสูงต่ำได้นะเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันต่อเดี๋ยวแวะดูนี้โครงสร้างนี้ก่อนนี่พี่ดู นี่เม็ดอาร์เรียงแถวให้แบบนี้เลยนะครับผมนะเดิมๆโรงงานเลยพี่เดิมๆโรงงานเลยใช่ เม็ดอาร์สวยๆเลยพี่นะครับ ที่ซุ้มล้อหน้าขวากันบ้างพี่ นี่เป็นไงซุ้มเดิมๆแบบนี้เลยพี่นะโช้คไม่มีน้องรอน้ำมันเยิ้มเลยนะ รถเดิมๆโครงสร้างดีๆเข้าใหม่ๆพี่ได้เห็นรถที่เข้าใหม่ของบริษัทคออโต้เป็นไงครับพี่สวยๆเลยนะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะพี่ เดี๋ยวเรามาชมในตัวของตัวห้องเครื่องกันนะครับผมนะเห็นไหมว่า ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้ก็เลยพี่ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยไม่มีน้ำมันเยิ้มรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนี่รถเข้าใหม่นะพี่ยังไม่ทำอะไรเลย นะดูฝากระโปรงนะครับผมนะเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะพี่ไม่มีร่องรอยการไขเลยครับพี่ นะน็อตเดิมๆเลยเดี๋ยวดูตรงนี้นี่แกะตรงนี้พี่ดู นะน็อตเดิมๆหมดเลยนะแขนขวาเม็ดอาร์ผมดูให้นี่เม็ดอาร์สามอันนะนี่แสดงว่ารถไม่เคยโดน นะเม็ดเม็ดอาร์มีสามอันตรงแขนขวานะพี่แล้วมาดูที่คานหน้าต่อนี่ คานหน้าไม่เคยแกะเลยคานหน้าเดิมๆแบบนี้เลยพี่เห็นไหม สวยๆเลยนะครับผมนะแล้วดูห้องเครื่องด้านหน้าเอ้ยดูตัวเครื่องด้านหน้าหน้าเครื่อง เป็นไงน้ำน้ำมันไม่มีเยิ้มเลยนะพี่นะน้ำมันไม่มีเยิ้มเลย สวยๆเลยนี่ช็อคทำสีโรงงานยังอยู่เลยนะครับนะแล้วก็ตัว มาดูคันหน้าฝั่งซ้ายก็ไม่เคยแกะนะครับนะแล้วมาดูนี้เดี๋ยวผมดูว่าหนึ่งสองอยู่ครบพี่ นะไม่น้าอยู่ครบๆเลยหน้าสามอันหน้าแขนซ้ายแล้วก็เพจไม่มียับเลยนะครับนะในส่วนของฝากระโปรง ก็ฝาโปรงเดิมนะครับผมนะไม่มีร่องรอยการขายเลยนะครับพี่แล้วก็อันนี้ นะเห็นไหมว่าน้ำมันไม่มีเดิมไม่มีรั่วซึมเลยนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็นี่น็อตเดิมๆโรงงานกันไป นะครับหากใครหาอยู่รีบมาจับมาจองมาได้แล้วก็แผนงานความร้อนก็ยังมีให้ดูในส่วนของฝาโปร่งนะนี่เห็นไหมติ๊กกงติ๊กเกอร์มีให้นะครับไม่ตรงไม่อาร์เลงแถวให้แบบนี้เลย นะเป็นไงสวยไหมครับคันนี้นะรถเข้าใหม่นะพี่ ปิดฝาโปร่งก่อนนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Toyota Revo สอง สี่ E Plus นะ Double cab เกียร์ manual หก speed ปีสองพันสิบเจ็ดคันนี้พี่ ผมให้ราคานี้เลยนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน พี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะ แต่ไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยส่งรถทั่วประเทศไทย นะสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด ห้า สาม สี่ หนึ่ง ผมเซลล์มิลพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ